สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตูนตุงตะข่ายนะฮะวิเคราะห์ฟุตบอลกันครับพี่วันนี้นะฮะวันนี้เราจะมีฟุตบอล1ตัวครับเป็นทางด้านของเรอัล มาดริดนะฮะเจอกับมายอร์ก้าคู่นี้เป็นฟุตบอลลาลิก้าครับเตะกันในเวลา 01:15 น.คู่นี้เงื่อนไขของเรอัล มาดริดครับต้องมีถึง2ประตูเลยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเอาข้อมูลคู่นี้กันไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเรอัล มาดริดครับต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่1อยู่นะฮะเรอัล มาดริดครับแข่งไปแล้วเนี่ย18 นัดครับชนะไป14นะฮะแล้วก็เสมอไป3แพ้เพียงแค่1เกมต้องบอกเลยนะฮะว่าได้ไป39เสีย11มีแต้มอยู่ที่45แต้มนะฮะตอนนี้รั้งอันดับที่1อยู่ครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ 77.8% เลยนะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างสูงนะฮะ ส่วนเกมเยือนของมายอร์ก้าครับต้องบอกเลยนะฮะว่าแข่งไปแล้วเนี่ย18 นัดครับเช่นเดียวกันเลยนะฮะชนะเพียงแค่3เสมอไป9แพ้ไป6ครับได้17เสีย22มีแต้มอยู่ที่18แต้มเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้รั้งอันดับที่14อยู่นะฮะตีเป็นค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่แค่ 16.7% เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานในการเจอกันนิดนึงนะฮะตรงนี้นะฮะคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะฮะ10 ครั้งครับเป็นทางด้านของเรอัล มาดริดครับตามคาดเลยนะฮะชนะไปถึง8ครั้งครับแล้วก็มายอร์ก้าเนี่ยชนะเรอัล มาดริดได้2ครั้งนะฮะแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยมายอร์ก้าเนี่ยชนะ เรอัล มาดริด1-0นะฮะ ก็ head to head เนี่ยเป็นทางด้านของเรอัล มาดริดดูดีกว่านะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าส่วนใหญ่ที่เรอัล มาดริดชนะเนี่ยชนะขาดทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนใหญ่มี2ประตูขึ้นไปนะฮะแล้วก็ผลงานในบ้านของเรอัล มาดริดครับต้องบอกว่าดีมากๆครับในทุกรายการ10 นัดในการเล่นในบ้านเนี่ยชนะไปถึง9ครับแล้วก็เสมอไป1ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านถือว่ารักษาฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้ เกมเยือนของมายอร์ก้าครับต้องบอกว่า ถ้านับเกมเยือน10 ครั้งเนี่ยในการเล่นเกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างแย่นะฮะ เกมเยือน10 ครั้งเนี่ยชนะไป3ครับเสมอไป2แพ้ไปอีก5ครับต้องบอกว่าผลงานเกมเยือนของมายอร์ก้าณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างแย่สื่อต่างประเทศครับบอกเลยนะฮะว่าเรอัล มาดริดเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของมายอร์ก้า 83.3% ครับแล้วก็มายอร์ก้าเนี่ยมีโอกาสชนะเรอัล มาดริดเนี่ยแค่ 40% เท่านั้นยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรอัล มาดริดนะฮะว่าวันนี้เขาจะใช้แผนไหนกันครับเรอัล มาดริดเนี่ยจะใช้แผน 4-3-1-2 ครับส่วนทางด้านของมายอร์ก้าจะใช้แผน 5-4-1 ครับก็ดูแล้วมายอร์ก้าน่าจะตั้งรับเต็มระบบเลยนะฮะสำหรับมาดริดเนี่ยก็ใช้แผน 4-3-1-2 ครับกะบุกเต็มที่เลยครับสำหรับตัวผู้เล่นทางด้านของมายอร์ก้าครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะครับก็มีตัวเจ็บเนี่ยแค่2ตัวครับแล้วก็ติดโทษแบน1ตัวนะฮะถือว่ามาแบบ full team เหมือนกันครับ สำหรับทางด้านของเรอัล มาดริดครับก็บอกเลยนะฮะว่าตัวหลักๆอยู่กันครบเลยครับกองหน้าเนี่ยก็จะเป็น DS นะฮะแล้วก็โรดิโก้ครับแล้วก็มีเบลลิงแฮมครับกองกลางก็จะเป็นโมดิตครับโคสแล้วก็บาเลเต้นะฮะแล้วก็มีทางด้านของกองหลังนะฮะเป็นกาเซียนะฮะแล้วก็โซอาเมนี่นะฮะรูดิเกอร์นะฮะและคนสุดท้ายครับ กาบาคานครับผมส่วนโกเนี่ยก็เป็นลูนินนะฮะตรงนี้นะฮะ ส่วนโค้ชเนี่ยก็ทางด้านของเรอัล มาดริดครับก็เป็นอันเชลตินะฮะสำหรับโค้ชทางด้านของมายอร์ก้าครับก็เป็นทางด้านของฮาเวียอากิเร่นะฮะตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าดูแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยมีตัวผู้เล่นชุดใหญ่อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะตรงนี้โอเคก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าผลงานของเรอัล มาดริดนะฮะในการเจอกันกับมายอร์ก้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะชนะซะมากกว่านะฮะยังไงวันนี้เนี่ยกำแพงเนี่ยต้องเปิดมา2ช่วงตัวอยู่แล้วนะฮะหรือว่า 1.5-2 ผมมองว่าไปวัดประตูที่2ดีกว่านะฮะสำหรับทางด้านของเรอัล มาดริดครับก็คาดการณ์แล้วนะฮะว่าทางด้านของมายอร์ก้าเนี่ยถึงตั้งรับยังไงเนี่ยก็คงต้านทานเรอัล มาดริดไม่อยู่แน่นอนนะฮะสู้ไปวัดประตูที่2ดีกว่านะฮะยังไงวันนี้ไปอยู่หน้าบ้านของเรอัล มาดริดนะฮะตรงนี้นะฮะลุ้นประตูที่2ดีกว่าอ่ะก็ตัวเน้นตัว V ชุดโครงการนะฮะสามารถเข้ามารับแนวทางกันได้แล้วกันนะฮะ1ตัวเน้นวันนี้ครับไปอยู่หน้าบ้านของเรอัล มาดริดนะฮะเต็มเวลา90นาทีเลยแล้วกันนะฮะโอเคก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ